ความลับที่บางคนอาจยังไม่รู้ใน Universal Japan นะครับเขาจะปล่อยผีออกมาตอนช่วงฮาโลวีน แล้วมันน่ากลัวมาก และนี่คือชะตากรรมของผมที่ไม่รู้ว่าต้องเจอกับอะไรข้างหน้า กับการมา Universal Japan ครั้งแรกในชีวิตจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
หยิบกล้องไม่ทันแต่ว่าเอากล้องมือถือไปก่อน เพราะฉะนั้นอันนี้เราอยู่
ตื่นเต้น
Universal Studio Japan และนี่คือทางเข้า ก็เข้าแหละ รีบไปกันดีกว่า ไป
Let's go
เข้า park มาแล้ว คนเป็นล้านเลย
คน เป็นล้านเลยไป Flying Dinosaur
ไปไหนอะ ไปไหนอะ
ไป Flying Dinosaur
เฮ้ยไปดิ
เป็นเรื่องปกติของการเล่นสวนสนุกที่ญี่ปุ่นนะครับ เราต้องรีบไปเล่นเครื่องเล่นที่มีคนเล่นเยอะๆก่อน
จะเล่นมันจริงๆเหรอ
อยากเล่น อยากลองเล่น ใจไม่กล้า แต่ร่างกายสู้
มันคงไม่มีใครเคยตายเพราะอันนี้หรอกนะ
น่าจะ
ใช้คำว่าน่าจะอย่างนั้นเหรอ โอ้ยบิดด้วย และขอเปิดคลิปอย่างเป็นทางการในตอนนี้เลย สวัสดีครับผมซอมบี้เซนเซครับ แต่ตอนนี้คิวเยอะแน่นมากครับไปนโยซอเดี๋ยวเราจะมารีวิววิธีเล่นกัน เมื่อกี้เรารีบมากเพราะว่ามาถึงปุ๊บ park เปิดพอดีคนเข้าพอดี ถ่ายรูปแบบรวดเร็วมาก ของจริง
ของจริง
ของจริง สนุกจริง
คือแบบใจหายวูบจะตายอ่ะเมื่อกี้
หลังจากนั้นก็รีบมาโซน harry potter นะครับ
ไปมาโซน harry potter ปะ
เคยมาดีมาก โดยเฉพาะเครื่องเล่น
โอ้ปราสาทฮอกวอตส์ อยากให้ทุกคนเห็น react ผมตอนนี้มากว่า มันมีความสุขมากจริงๆเว้ย การที่แบบได้มาครั้งแรกอ่ะเป็นแฟน harry potter อยู่พอสมควร แล้วก็เพิ่งเล่น Hogwarts Legacy มาด้วยอ่ะ เฮ้ยนี่เขามีโชว์มังกร
ไอ้เจ้านี่น่ะ มันไม่ใช่มังกรหรอกนะ มันไม่ใช่นะ ไม่ต้องกลัว มันคืออ๋อ มันคือแมว แมวตะหากล่ะ ไม่น่ากลัวสักกะตีดหนึ่งเห็นไหม เหมือนแมวมากๆเลย
อันเนี้ยคือเครื่องเล่นในดวงใจ
เขาบอกว่าวายดีมากแบบว่าวายความเป็น harry potter สุดมาก
เหมือนเราขี่ไม้กวาดอ่ะ
ไม่เหมือนยังไงก็ไม่เหมือนไม่เชื่อ
เหมือน เธอ
นี่กระจกกระจกกระจก อุ้ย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  ช็อกโกแลตกบ ช็อกโกแลตกบแถมกัด
บัตเตอร์เบียร์ดอก
เป็นลูกอมรสบัตเตอร์เบียร์
น้อง
โอ้ยเฮดวี่ ความเจ๋งของมันคืออะไรรู้ไหม
คืออะไร
ดูอย่างนี้มันน่ารักใช่ไหม แล้วสมมติใส่อะสมมติอันนี้คือหัวใส่อยู่ใช่ไหมแล้วไปยืนเต้น มันเหมือนนกอยู่อย่างเงี้ย
เอ้ยน่ารักเข้ากับชุดด้วย เอาเปล่า
จริงเหรอ
เอาเปล่า นกเต้นได้ด้วยนะ
เวลากระโดดมันจะเต้น
รอบๆโซน harry potter ก็จะมีจุดให้เราซื้อไม้กายสิทธิ์นะครับไปเล่นกับจุด interact ต่างๆในรอบๆโซนซึ่งมันเจ๋งมากผมแนะนำใครมาจะต้องซื้อเลย
เป็นไม้ของจินนี่ วิสลีย์ ไปเล่นกันไปกินบัตเตอร์เบียร์ก่อนอยู่น้ำ
มันแบบว่าดีมาก
น้ำตาไหลน้ำตาไหลไม่ได้เพราะมันเร็วหรือน่ากลัวไวบ์มันดีมากก็โคตรดี
ไหนใครบอกนะว่าไม่เชื่อไม่เชื่อ
เหมือนขี่ไม้กวาดเลยอ่ะมันมีฉากมังกรแบบเซอร์ไพรส์อ่ะแล้วแม่งร้อนจริง
มีทุกฉากที่แบบว่า
element ต่างๆที่แบบเกี่ยวกับในเรื่องในฮอกวอตส์ในการเล่นควิดดิชการแบบป่าต้องห้ามอะไรอย่างเงี้ย
これこれとこれ
บัตเตอร์เบียร์ นี่เป็นแก้วแบบเอากลับได้ 1,400 ให้ 1,200
อร่อย
กินแล้วมันต้องเลอะปากแบบนี้
แล้วก็ถึงเวลาออกเดินทางไปกับแผนที่ตัวกวนที่จะมีจุดต่างๆให้เราเล่นนะครับอันนี้ก็เป็นคาถาอาโลฮอมูล่า ที่เป็นคาถาปลดล็อกกุญแจนะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่เขาออกมากันนะครับเหมือนจะมีสัตว์ร้ายอยู่ข้างใน
คราวนี้ตามแพรทำบ้างอินเซนดิโอ มีคนใช้เวทมนต์ไม่ได้ด้วยอ่ะ
ใช้ไม่ได้คือแบบมันไม่ได้มีแค่ไฟเล็กไฟใหญ่หรอ
ไม่
คือไม่ติดเลย
ไม่ติดเลยแล้วพนักงานก็บอกว่าให้พยายามเข้านะฝึกฝนเข้าไว้อย่างเงี้ย
ทำไมเก่งอะ
ไม่เสียแรงที่ซ้อมมา
ทำไมเก่งขนาดนี้
ตอนเล่นใหม่ๆก็พลาดหลายครั้งครับตอนหลังจับจุดได้ว่ามันไม่ได้ยากเลยแค่เราต้องขยับมือช้าๆแล้วมันก็ทำได้หมดครับ
พารถไฟขึ้นเลย เราเล่นไม่ครบเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป เล่นแฮร์รี่เอ้ยเล่น Nintendo เราซื้อ Express ไว้
ได้
เดี๋ยวถ้ามีเวลาค่อยกลับมา ทางเดินก็ไอเนี่ยมีเก็บเหรียญไปด้วย
ถึงแล้วหนึ่งสองสาม Here we go.
อันนี้เป็นอีกโซนที่ผมตื่นเต้นมาก แล้วก็ยอมซื้อบัตร Fast Pass มาเพื่อเข้าอันนี้เลย Super Nintendo World นะครับ เป็นโซนที่มีตัวละคร character mario Donkey Kong อะไร ซึ่ง Donkey Kong รู้สึกจะเปิดปีนี้แหละ ผมอยากให้เห็นวินาทีที่ประตูเปิดเข้าไป มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมมาก มันเหมือนหลุดเข้ามาในโลกของ mario จริงๆครับ
ว้า โอ้โห
ณจุดนี้บอกเลยว่าผมที่เป็นเด็กที่โตมากับ mario โคตรมีความสุขเลยครับ มุมต่างๆในโซนก็จะมีจุดให้เล่น interact ต่างๆนะครับ ซึ่งจะต้องซื้อนาฬิกาข้อมือ แต่ผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าจะเอาเวลาไปเล่นเครื่องเล่นอื่นก่อน จริงๆโซนนี้อยู่ได้ทั้งวันเลยนะ
เมื่อกี้เป็นบรรยากาศนิดๆหน่อยๆของ Mario Nintendo World ที่เป็นคนบอกไม่ตื่นเต้นไม่เหรอทีแรก
ตื่นเต้นนะ
เดี๋ยวเราไปเล่น Mario Kart กันดีกว่าไป
ไปเลย
คือมันเป็นเกม interactive ที่สนุกมาก
จริง
แบบมันสนุกอะในความเป็น mario อะสนุกจริง
อยาก เล่นอีกรอบเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่คุ้มมาก
เข้าไปเล่นอีกรอบได้ปะมันสแกนแล้วอ่ะ
90 นาทีรอได้ปะล่ะ
น่ารักไหม
โดนแล้ว
เอาอันนี้เอาอันนี้
น่ารักน่ารักดี นี่ไม่อยากไปเล่นยังเลยผมอยากสำรวจตรงนี้อ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ต้องไปต่อเดี๋ยวเก็บไม่ครบ
เนี่ย น้ำตาจะไหลอ่ะแบบ พอเดินออกมาแล้วน้ำตาจะไหลอ่ะ
จริงอยากกลับเข้าไปในนั้นน่ะ
มันแบบ อะไรอาวรณ์อยากอยู่นานๆอ่ะเดี๋ยวไปสไปเดอร์แมนดีกว่าเขาปีหน้าเขาบอกจะเอาออกแล้วมั้ง
หลังจากนั้นผมก็ไปเล่นสไปเดอร์แมนซึ่งคนเยอะมากต่อด้วย Biohazard ครับ
มันกันจุก
อร่อยเหรอต่อคิวตั้งนานไม่ใช่ต่อรอบเดียวต่อสองรอบ
อร่อย
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย
ยิ้มดิ
แล้วก็ตามเก็บพวกเครื่องเล่นที่คนเล่นน้อยๆ สักรอไม่นานก็อีกนิดหน่อย ก็สนุกหมดเลยครับทุกอย่าง พอตกกลางคืนเขาก็จะปล่อยผีออกมา ซึ่งเป็นกิมมิคช่วงฮาโลวีนนะครับ ซึ่งผมว่ามันสนุกมาก ผมเดินดูผีเป็นชั่วโมงเลยอะ และในปีที่ผ่านมาก็มีการ collab กับอาโดนะครับ ซึ่งก็คือเพลงโชว์ พอก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ อันนี้ก็ปล่อยให้ทุกคน enjoy กับบรรยากาศไปนะครับ ว่าแบบผมไปถ่ายอะไรมาบ้าง ก็ผมจะไม่พูดละ
แล้ว โหเขา makeup โหดมากอะโว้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 
Your end comes soon.
หลังจากอิ่มเอมกับการเดินดูผีแต่ก็เดินทางกลับครับ
ชอบเครื่องเล่นไหนที่สุดที่เล่นมา พร้อมกันไหม
ได้
หนึ่ง สอง สาม
harry potter เอ้ย <laughs> ทำไมอะทำไม
ทีแรก ทีแรกแกล้งแพรวบอกไม่อินหรอกไม่แต่รู้อยู่แล้วว่าเครื่องเล่นเนี้ยหลายคนรีวิวว่ามันดีมาก ต้องบอกก่อนว่าทุกเครื่องเล่นนะไม่ใช่แค่ harry potter ทุกเครื่องเล่นมันให้ประสบการณ์ที่แบบตั้งแต่ก้าวเท้าเข้าผ่านประตูว่าเราจะเล่นเครื่องเล่นเนี้ยมันคือประสบการณ์ที่เป็นประสบการณ์ที่เครื่องเล่นต้องการจะมอบให้เราทันทีเลย ฉากบรรยากาศเสียงเพลง คือเราใช้ประสาททั้งห้าทั้งหมดอ่ะหูฟังได้ยินเพลงธีม harry potter ดึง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 มา ตาเรามองบรรยากาศใน USJ แบบรอบๆ แล้วก็ภายในเครื่องเล่นเนี้ยกลิ่นก็
กินบัตเตอร์เบียร์ บัตเตอร์เบียร์ดี เสียงอะไรอะ
กบญี่ปุ่นนี่มันอยู่ในห้องเหรอ รสชาติบัตเตอร์เบียร์ดี แต่ผมแนะนำนะ ไม่ได้สนใจว่าจะต้องกิน original อ่ะ แบบ frozen อร่อยกว่า อันนี้ผมส่วนตัวผมชอบแบบ frozen มากกว่า Energy ทุกคนแม่งดีอ่ะแบบใน harry potter อะ Energy พนักงานไม่ใช่แค่
อืม
harry potter อย่างที่บอก ทุกคนแบบโบกมือแล้วเอา bye bye ไอ้นี่ซื้ออะไรมาไอ้หัวหมีอ่ะไอ้หัวหมูไอ้หัวผีอ่ะพนักงานก็
<laughs>
ปลุก energy เราเรารู้สึกสนุกตลอดเวลา เพราะเราไปสวนสนุก มุก
ตอน Flying Dinosaur จำได้เลยว่าแพรวอะทำหน้าอย่างเงี้ย
ทำได้อย่างเงี้ย
ตลอด
ว้าสกายสกาย
ทุกคนลองคิดภาพตามนะคะ นั่งข้างๆกัน คนหนึ่งทำหน้าเนี้ย
ว้า
มีเครื่องเล่นหนึ่งที่รู้สึกเซอร์ไพรส์
สะใภ้คือแบบลูกมีแฟนแล้วก็
ไม่ใช่
ทาราโกะ
ใช่ใช่ซาดาโกะแต่ก็งงๆเหมือนกันนะว่าแบบเครื่องเล่นมันเกี่ยวอะไรกับซาดาโกะ
รถไฟเหาะ
รถไฟเหาะมีเครื่องเล่น
ในที่มืดนึกไม่ออกก็ รถไฟตะลุยจักรวาลในดรีมเวิลด์แต่มีผีเป็นธีมแต่ไม่มีผีออกมาในรถไฟ
มันจะมีอยู่อันนึง Biohazard
ไม่ว่า
อันนี้คือแบบคือปกติอ่ะเป็นคนที่เข้าบ้านผีสิงแล้วไม่กลัวเลยนะ
หรอ
บ้านผีสิงที่ดรีมเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยไม่กลัว
บ้านผีสิงดรีมเวิลด์เขาไม่นับเป็นบ้านผีสิง Biohazard ก็คือ Resident Evil แหละคือเกมที่เรารู้จักกันเป็นฉากที่แบบว่าเราเข้าไปอยู่ในสถานีตำรวจของ RPD มันก็แบบมีเหตุการณ์อะไรเจอตัวร้ายแบบซอมบี้แบบปกติHunter แล้วก็ Mr. X อะไรอย่างนี้มีคนแสดงเป็นลีองเป็นมีเซอร์ไพรส์ออกมาด้วยเป็นเอด้าสนุกมากเครื่องเล่นนี้จะอยู่ช่วงแบบฮาโลวีนเท่านั้นปีที่แล้วก็มีปีนี้ก็มีคือความพีคแม่งคืออะไรรู้ป่ะไอ้สองคนข้างหลังเนี่ยแม่งดันข้างหน้าอยู่ได้
ใครอ่ะ
มันกลัวแล้วไอ้ตัวผู้หญิงอ่ะผลัก แบบไม่ใช่ผลัก มันหนีแล้วก็แบบ ก็เบียดได้ไหมจ๊ะคนนี้เบียดหน่อยได้จ้ะ ไอ้สองคนข้างหลังมันคือผมกับแพลวครับก็ตกใจเพราะว่าซอมบี้มันวิ่งไล่แต่ผมก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเฮ้ยกูไปเบียดคนข้างหน้าเลยนะแต่อันนี้กลัวจริง
ไม่คือทุกคนลองนึกนะว่าซอมบี้อ่ะคือมันจะเป็นแถวเรียงแถวตอนอย่างนี้ใช่ไหมคือไอ้คนข้างหน้ามันก็แบบ เดินช้าแล้วซอมบี้มันชอบออกมาตอนที่แบบเป็นเราสองคนน่ะพอเราสองคนเดินมาถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บซอมบี้ก็ออกมาแล้วก็ไล่ตามอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าข้างหน้าเดินช้าเพราะว่าเขาจะมีเจ้าหน้าที่อยู่เจ้าหน้าที่ก็จะมาคอยบิวนี่นะต้องเดินมาทางนี้เดี๋ยวเราจะหลบไปทางนี้กันมาเร็วซอมบี้กำลังมาและตอนที่บอกซอมบี้กำลังมาเนี่ยเขาก็จะเปิดประตูให้เดินเข้าไป คนข้างหน้าก็จะแบบค่อยๆแบบสลับฟันปลากันเดินเข้าไป 3-4 คน ซอมบี้ก็โผล่มาข้างหลัง เราก็ ยังเดินไม่เสร็จเนี่ยมันจะถึงกูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันจะกัดคอแล้วอ่ะถ้ากัดคอได้นี่มันกัดแล้วนะ
สำหรับวันนี้ไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็แพ้ลาเพราะว่าลาไป นี่มันมุกพี่เปเจอกัน วันพรุ่งนี้มาจะไอมาโชว์
เอาดักดับอะ